เรียนท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้านาย Jantula Potong ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเทศบาลสามบ้านเหล่า สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลนครอุดรธานี ข้าพเจ้ามีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมการส่งผลงานเพื่อพิจารณารับรางวัล Next Generation Teacher Award สองพันยี่สิบห้า โดยมีอุดมการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่มาโดยตลอด นั่นคือการสร้างห้องเรียนให้มีความสุข ให้ผู้เรียนได้มีความรู้สึกรักในการเรียน รักในการเรียนรู้ โดยได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทางด้านความรู้ ความคิด และจิตใจ
เอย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 นี่มันน่าร้อนหรือว่าน่ารักเธอเธอเธอทำไมน่ารักจังครับขนาดร้อนจนแทบละลายแค่มีเธอก็เย็นชื่นใจน่าร้อนหรือน่ารักถ้าเธอขอรักได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ challenge กันทำความสะอาดโดมนะคะ โดมใหม่ของโรงเรียนเราไปกันค่ะ
เด็กๆ ไม่อยากจะเรียนรู้จากคนที่เขาไม่ชอบ คือวาทกรรมของริต้าเพียร์สัน นักการศึกษาผู้เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจที่ได้กล่าวเอาไว้ และเป็นประโยคที่ข้าพเจ้ายึดถือเป็นหัวใจหลักในการจัดการเรียนรู้เสมอมา การศึกษาที่แท้จริงเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียน ความรู้จะไม่มีคุณค่าเลย หากไม่สามารถส่งต่อไปยังหัวใจของผู้เรียนได้ เพราะฉะนั้นการเป็นครูที่ดีต้องเริ่มจากการทำให้ผู้เรียน รู้สึกชอบ รู้สึกเชื่อใจ และรู้สึกปลอดภัย เมื่อใดที่ผู้เรียนรู้สึกแบบนั้น เมื่อนั้นจึงจะพร้อมเปิดใจรับการเรียนรู้อย่างแท้จริง ดิฉันจึงอยากเป็นที่พักพิงให้ผู้เรียนรู้สึกสบายใจ กล้าพูด กล้าคุย กล้าปรึกษา
อยู่ พี่ชื่อชอบ ติวอวัยวะ ชอบติวอวัยวะทำไม สิงอวัยวะ ชอบสิงอวัยวะลดลงสะพานลดลงสะพานลดเลี้ยวขวารถบรรทุกผ่านรถบรรทุกผ่าน จับกลุ่มห้าคนค่ะ
องค์ประกอบที่ หนึ่ง ความรอบรู้และความทันสมัย ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาความรอบรู้ของตนเองให้ทันสมัยอยู่เสมอ โดยเฉพาะเนื้อหาวิชาภาษาไทย ซึ่งมีความลุ่มลึกและต้องการอาศัยการตีความ ข้าพเจ้ามักวิเคราะห์ตัวชี้วัด ศึกษาเนื้อหาและอ้างอิงจากหนังสือมากกว่า สาม เล่ม ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ เพื่อสรุปเป็นสาระสำคัญ และถ่ายทอดออกมาในรูปแบบสไลด์ที่กระชับ เข้าใจง่าย นอกจากนี้ยังออกแบบแบบฝึกทักษะด้วยตนเอง เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทและระดับความสามารถของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เชิงลึก และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างเข้าใจง่ายและน่าสนใจ
บ๊ายบาย นิ้วโป้งไม่
เทคนิคการสอนแบบ Active Learning ที่แท้ True นะคะ ครูนะคะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เพียงแค่รอนักเรียนนำใบความรู้มาให้เราเป็นผู้ตรวจนะคะ เราเพียงแค่คุมสถานการณ์ในห้องเรียนนั้นให้เรียบร้อยแค่นั้นเองค่ะ โดยนักเรียนนะคะกำลังเรียนเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ซึ่งใบความรู้นั้นจะติดอยู่ข้างหลังเพื่อนค่ะ ทุกคนนะคะต้องหาใบความรู้ที่อยู่ข้างหลังเพื่อน เพื่อนำไปเขียนลงในใบงาน เราก็เพียงแค่นั่งสวยๆฟังเพลงเพราะๆรอตรวจงานจากนักเรียนที่ไปหาข้อมูลมานะคะ แต่ละคนนะคะก็จะต้องหาข้อมูลให้ถูกต้อง เขียนกรอกให้ครบถ้วน แล้วก็นำมาให้เราดูนะคะ โดยต้องเติมข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยตามกติกาแล้วก็คำสั่งที่เราตกลงกันไว้นะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นความสนุกสนานไปด้วยนะ โดยที่ครูไม่ต้องยืนเหนื่อยสอนหน้าชั้นเรียนเลยค่ะ เพียงแค่ทำหน้าที่โค้ชดูแลห้องเรียนให้เรียบร้อยเท่านี้เองค่ะ
โอเคขีดหนึ่งขีด ขีดหนึ่งขีด แม่พระ หนึ่งขีดค่ะ ชาวนาชาวสวนรถไฟ หนึ่งขีดค่ะรถไฟไปโส ลูกเสือสามัญ มาแล้วคำถามเออโอเครับหนึ่งเหรียญค่ะ กาลเทศะ อ่าโอเคไม่ได้นะคะ หนึ่ง หนึ่งเหรียญค่ะ นักแสดงซ้ำไหม มีคนพูดอยู่แล้วโอ้ยตั้งแต่ต้นๆเลยค่ะ เอามาเอาให้รอด
นักรักได้ไหมคะ
นักรักให้ไหมตกลงอ่ะให้อ่ะเขาให้อ่ะ
นักวิจารณ์
นักวิจารณ์รอด
นักสืบ
นักสืบได้
นักแข่ง
นักแข่งได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ สองหนึ่งมาหนึ่งสี่ค่ะ ขวาลายซ้ายดี นี่ เปิดค่ะ สวยเหมือนตุ๊กตา ตุ๊กตาไม่ได้เปรียบเทียบเป็นความสวย
อ๋อรู้แล้วคนนี้
เชื่องช้าเหมือนปลาไหลยังไม่ถูกค่ะ อยากเป็นโอ
องค์ประกอบที่ สาม จิตวิญญาณความเป็นครู ในฐานะครู ข้าพเจ้ามีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างเต็มเปี่ยม ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการจัดการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยเฉพาะการผลักดันให้นักเรียนแสดงศักยภาพของตนเอง ผ่านการร่วมกิจกรรมต่างๆ
ครูจับได้ใคร ผู้นั้นต้องทำงานร่วมกันนะคะ อันดากับหยกค่ะ ทำไมไม่คุยกันหรอ หรอ หรอ อ๋อเขาคบกันอ๋อเขาเลิกกันเหรอ ก็ต้องทำงานร่วมกันนะคะ ทัวร์ เนย
องค์ประกอบที่ ห้า ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน เพราะข้าพเจ้าเชื่อในพลังของจินตนาการ ดังเช่นที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ การปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนของข้าพเจ้า จึงเน้นออกแบบกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดนอกกรอบ และกล้าแสดงออก
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีหรอกครับ พอไถ ๆ ไปได้ ไม่สู้ฝืดเคืองมากนัก แต่ภายหลังอ้ายผีโลภมันก็เข้าดลใจผมอีก
จากทั้งหมดนี้ข้าพเจ้าตระหนักดีว่าหน้าที่ของครูไม่ได้มีเพียงแค่การถ่ายทอดความรู้ แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจและโอกาสให้กับผู้เรียน ครูที่ดีต้องมีทั้งความรอบรู้ ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จิตวิญญาณของความเป็นครู ทักษะการสร้างทีม และหัวใจที่เปิดกว้างต่อการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่
ตัวสะกด ไว้ในห่วงเวลา ไม่ว่ามอง
ข้าพเจ้าหวังว่าการแสดงเจตจำนงในการประกอบวิชาชีพครูในครั้งนี้ จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาตนเอง เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้เรียน และสถานศึกษาที่ข้าพเจ้าภูมิใจที่ได้ปฏิบัติงานอยู่